การเติมน้ำมันรถในญี่ปุ่น ที่ญี่ปุ่นจะมีปั๊มแบบที่ให้เราเติมเอง จะมีเขียนคำว่าเซルฟุอยู่ข้างหน้าค่ะ เซルฟุมาจากคำว่า self ที่แปลว่าด้วยตัวเองนั่นเอง ก่อนอื่นให้เราขับรถเข้ามาเลย แล้วเราต้องรู้ก่อนนะ ว่ารถของเราอ่ะใช้น้ำมันอะไร จากนั้นก็ให้เข้ามาที่ตู้ ถ้ามีเมนูเป็นภาษาอังกฤษจะเลือกเป็นภาษาอังกฤษก็ได้ หรือใครถนัดญี่ปุ่นก็เอาญี่ปุ่นนะ ขั้นแรกเราจะต้องเลือกก่อนว่าเราจะจ่ายด้วยเงินสดหรือบัตรเครดิต ครั้งนี้เราจ่ายด้วยบัตรเครดิตก็กดคำว่าบัตรเครดิตแล้วก็เสียบบัตรเข้าไปค่ะ เมื่อเครื่องอ่านบัตรเสร็จแล้วมันก็จะคืนบัตรเรากลับมา แล้วมันก็จะถามว่าเรามีบัตรสะสมแต้มหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็กดไม่มี แล้วก็เลือกชนิดน้ำมันของเราค่ะ จากนั้นก็เลือกว่าเราจะเติมแบบไหน ครั้งนี้เราจะเติมที่ 5,000 เยน มันก็จะคำนวณมาให้เสร็จสรรพเลยว่า 5,000 เยนอะได้กี่ลิตร แล้วก็ต้องเอามือมาลูบตรงนี้นะ ตรงที่ลูบเมื่อกี้คือเป็นการลูบเพื่อกันไฟฟ้าสถิตค่ะ แล้วเราก็หยิบหัวจ่ายน้ำมันออกมาเลย จากนั้นก็เอามาเติมเอง กดไปเรื่อยๆ รอให้เลขมันหมุนค่ะ เมื่อมันครบยอดที่เราจะจ่ายเมื่อไหร่ มันก็จะหยุดเอง จากนั้นก็เอาหัวจ่ายน้ำมันมาเก็บ แล้วก็ปิดฝาน้ำมันของเรา เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ แล้วเครื่องก็จะจ่ายใบเสร็จออกมาให้นะคะ